กราบนมัสการพระเดชพระคุณ เจ้าคณะ ทุกรูปทุกท่านอากาศเก้าโมงเก้านาทีเนาะเก้าโมงเก้านาทีกิจกรรมของเราก็คือ
ผ้าใยฝ้ายนะครับเป็นการที่เราเตรียมฝ้ายตั้งแต่เมล็ดพันธุ์นะครับ การที่เราจะปลูกฝ้ายก็คือต้องปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศอบชื้น เมื่อผลฝ้ายแก่จัดก็จะเป็นปลีขาวเราจึงเอามาปลูก เพื่อจะเป็นการเก็บเกี่ยวในระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสี่เดือนครับระยะเวลาที่กำหนดก็จะทันครับเพราะว่าฝ้ายเมื่อ มีอายุได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสี่เดือนเราก็จะมีการจัดเก็บเริ่มจัดเก็บแล้วครับระยะเวลาหลังจากนี้นะครับ
และคำว่าเส้นใยฝ้ายสายใยบุญคืออะไรยังไงครับ
ครับ เส้นใยสายใยบุญนะครับคือกฐิน ชื่อเรียกมาจากพระไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าครับทรงอนุญาตให้พระภิกษุที่จำพรรษาได้สามเดือนสามารถเอามานุ่งห่มได้ ก็ใช้เป็นในการทอดกฐินนะครับเรียกว่าสายใยบุญ
จุลกฐิน
ครับแล้วก็การเริ่มต้นก็ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดจนถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองตอนนั้น ซึ่งการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงที่มีจีวรชำรุดดังนั้นกฐินจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยเฉพาะในระยะเวลากฐินการหรือ คือระยะเวลาทอดกฐินหรือเทศกาลทอดกฐินนะครับ
การปลูกฝ้ายในช่วงฤดูนี้กะที่ว่าเก็บเกี่ยวผลทันช่วงกฐินพอดีของวัดเขาลังพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับที่เรากำหนดไว้ระยะเวลามันสี่เดือนผมถือว่าระยะเวลานี้เป็นระยะเวลาที่สมควรแล้วก็ตามระยะเวลาพอดี ที่เราจะนำฝ้ายตรงนี้ไป ทำเป็นผ้ากฐิน ครับ
สำหรับพื้นที่การปลูกฝ้ายในปีนี้ปลูกไว้กี่ไร่ครับ
จริงๆแล้วทางวัดเรากำหนดไว้มากครับตอนนี้เนื่องจากฝนฟ้าปีนี้อาจจะน้อยเราเลยจะกำหนดไว้ประมาณแปดไร่นะครับทั้งหมดที่จะใช้ในการปลูกฝ้ายในครั้งนี้นะครับ
คิดว่าผลผลิตพอกับการที่จะมาทำผ้าจีวรจะบง
ตรงนี้เราทำเผื่อไว้แล้วพื้นที่แปดไร่ถือว่ามากนะเนื้อที่พอแล้วก็ฝ้ายนี่ก็จะพอในการทำผ้ากฐินครั้งนี้ได้
แล้วกำหนดกฐินนั้นได้ตั้งกำหนดไว้หรือยัง
กำหนดกฐินเราได้กำหนดไว้แล้วนะครับวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมงานทอดกฐินวัดเขาลังในครั้งนี้ขอขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับวัดเขาลังตำบลคลองเกตุอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะครับเราจัดปีนี้จัดกฐินครั้งยิ่งใหญ่นะครับเป็นบุญกฐิน ครับ
ก็สวัสดีครับผมนายเศรษฐสิทธิ์ตั้งสมบูรณ์นะครับหรือผู้ใหญ่แดงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบบ้านเขาน้ำนางนะครับแล้วก็ดูแลบริเวณวัด เขาลังนะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ท่านของพระอาจารย์แดง นะครับตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาเลยนะครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานถนนน้ำไฟ นะครับพื้นที่ส่วนใหญ่บริเวณนี้นะครับชาวบ้านนะครับก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับก็จะมีข้าวโพดข้าวฟ่างอ้อยมันสำปะหลังนะครับแล้วก็นาข้าวนะครับ
ครับสำหรับการปลูกฝ้ายนะครับ วัดบริเวณนี้มีการปลูกและทำจุลกฐินแบบเดียวกับที่วัดเขาลังป่ะครับ
อ๋อครับ ครับในส่วนของอำเภอโคกสำโรงนะครับก็จะมีด้วยกันสิบสามตำบลนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหมู่บ้านนะครับซึ่งบริเวณรอบๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ปลูกนะครับก็มีในปีนี้เนี่ยซึ่งทางอาจารย์แดงนะครับก็จะปลูกเป็นวัดแรกนะครับวัดเขาลังพัฒนาซึ่งจะนำไปทำเส้นใยฝ้ายนะครับแล้วก็ทำบุญในช่วงของกฐินในปีนี้ครับ
พี่หมอหมาหรือพี่หมาหมอนั่งยิ้มอยู่ข้างหน้า
ไม่เป็นเดือนแล้วนะคะพระอาจารย์บอกเอาไว้ว่าจะมีพิธีการปลูก
พี่หมอ
ฝ้ายทำจุลกฐิน
ก็จะได้ทำโครงการช่วยเหลือ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาก็ ก็มีความปิติตั้งแต่ครั้งแรกที่พระอาจารย์บอกนะคะว่าจะมา
สุนัขจรจัดในละแวกวัดด้วยตอนนี้ก็จะ
รู้ข่าวตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ร้อยกว่าแล้ว
ค่ะ
น่าจะต้อง
มีมีความศรัทธา
มี
ก็ปรึกษา
ในเรื่องนี้
ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาค่ะเพราะว่าเพราะว่าอ่านในพุทธประวัติเรื่องการทำจุลกฐินแต่ว่าครั้งนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้มาร่วมครั้งแรกก็รู้สึกว่ามีความปิติยินดีมากค่ะ
กันแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะทำกรง ที่พัก แล้วก็ปล่อยเป็นเวลา โดย พี่หมอก็ต้องไปหาทรัพย์มาช่วยด้วย
ครับอนุโมทนา
จะได้
หมอเนี่ย
บุญ
สืบทอดพระพุทธศาสนา
พี่หมอครับ
ครับ
ให้เป็นพิธีโบราณนะคะ
คงต้องอย่างนั้นนะ
ค่ะ
และก็เป็นโอกาสอันดีที่พวกเราจะสร้างกุศลด้วยกัน
มาจาก อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
วันนี้ขอให้ใจทุกท่านเป็นกุศลซะก่อน
อ๋อมาด้วยกันหลายหลายท่านหรือเปล่า
ไม่ว่าท่านจะมาด้วย
ก็สองสองรถตู้ค่ะ ประมาณยี่สิบกว่าท่านค่ะ
ภาระหน้าที่
อ๋อแล้วทราบข่าวงานนี้ได้อย่างไร
มาด้วยโดยบังคับหรือเต็มใจมา
ก็คือที่ที่หนองบัวแดงนะคะจัดงานบุญจุลกฐินมา
วันนี้ก็เป็นกุศลแล้ว ศีล อยู่ในใจของเรา
หลายปีแล้วค่ะ
ครับ
สมาธิให้ถึงพร้อม
ก็ ได้รับการประสานจาก
นะบัดนี้ก็จะได้ประกอบพิธี
พระอาจารย์ที่นี่ก็อยากมาอยากให้ทางชัยภูมิมาเป็นต้นบุญค่ะ
จุดเทียนธูปบูชา
อ๋อ
ค่ะ
พระรัตนตรัยด้วยแล้วก็จะได้ประกอบพิธีทาง
คือว่าที่วัดนี้แห่งนี้เคยมาที่วัดแห่งนี้หรือเปล่า
ยังค่ะ
พราหมณ์เพื่อ
อ๋อ
แต่ก็อยากมาช่วยค่ะ
อะไรนะ
อยากมาช่วยงานบุญนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะคือจุล
อ๋อ
บวงสรวงอย่าเยอะนะลูกขอเวลาสิบนาทีไอ้บวงสรวงทั้งหมดเนี่
กฐินอยู่ที่ไหนทางทีมเราก็พร้อมที่จะมาช่วย
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ
ยจริงๆก็แต่ตอนแรกก็จะไม่มีทีนี้